ยบ่น คุณโยมเห็นไหม แผ่นดินพูดได้ นะนั่นแหละ คุณโยมเห็นไหมตาไม้ไผ่ ตาไม้ไผ่มันเปิดไหม ตาไม้ไผ่เขาปิดตาตลอดเวลา เห็นดวงตาไม้ไผ่ มีจะมีครอบตาไม้ไผ่เขาจะครอบปิดไว้ตลอด คือปิด ไม่ต้องไปสนใจเรื่องราวที่ไม่ดีต่างๆรับรู้แต่เรื่องดีๆเข้ามาในชีวิตตัวเองและครอบครัว แล้วก็ชุมชนช่วยเหลือ งานสาธารณประโยชน์งานสาธารณกุศล เขาเรียกว่าเป็นการเอาบุญอย่างที่คุณโยมพ่อคนหนึ่งที่ เราเคยพูด ว่าพอญาติตัวเองเสียพอญาติตัวเองตาย ไม่เห็นมีคนมาช่วย แล้วเราถามท่านกลับไปว่า เจริญสุขเจริญพรจ้าคุณโยมกงสุดแล้วเราถามกับกับคุณโยมพ่อกลับไปว่า เจ้าได้เคยมาซอยเพิ่นบ่ คุณโยมพ่อไม่เคยไปช่วยเขาเลย งานสาธารณประโยชน์งานสาธารณกุศล เขาตายบ้านใดเจ้าก็แล่นแต่ขับรถเครื่องแล่นสากแล่นสาก เขาอยู่แต่โคกเขากลางตอกกลางเต้นเจ้าไปยืนเมืองซื่อๆแล้วก็ผู้ใดเป็นหยังล่ะ แล้วก็เจ้าขี่รถกลับบ้าน พอครอบครัวตัวเองมีคนเสียชีวิตมีคนตาย กับบ่นว่าไม่มีใครมาช่วย มันต้องมีทีเขาทีเรา คุณโยมเชื่อคนนั่นน่ะไม่สามารถที่จะขึ้นสูงไปได้สูงสุดแล้ว เราไม่เชื่อว่าที่จะอยู่อย่างนั้นค้ำฟ้าได้ มันต้องมีสักวันที่ร่วงลงมา เหมือนกับคนที่มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงดีเราไม่เชื่อว่าคนจะไม่เจ็บไข้ได้เจ็บไข้ได้ป่วย หรือเสียชีวิต เราถึงบอกว่ามีสี่อย่างที่ซื้อไม่ได้ นะ มิตรแท้หนึ่งมิตรแท้สอง เวลา สาม ชีวิต สี่ คิดเป็นการบ้าน นั่นแหละ หรือจะบอกเลย บอกสามอย่างแล้วนะเพื่อนเราเนี่ยซื้อไม่ได้ เวลาเราก็ซื้อไม่ได้ เราหวนอยากจะกลับไปเรียนหนังสือเรากะจะตั้งใจเรียนอ่านหนังสือ เราเสียดายมาก แล้วก็ชีวิตของคนเราซื้อไม่ได้ อันอย่างสุดท้ายเนี่ย จะบอกก็ได้นะคุณโยม ถ้าคุณโยมไม่รักในพุทธศาสนา คุณโยมไม่มีความรัก คุณโยมก็คงจะไม่มาเยี่ยมเรา เขาเรียกว่ามีความรักความสามัคคี ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ นี่แหละสี่อย่างที่ซื้อไม่ได้ เพื่อน เวลาชีวิต แล้วก็ความรัก ซื้อไม่ได้ด้วยเงิน วัดใจล้วนๆ แต่ถ้าคุณโยมเห็นว่ามีคนไปเยี่ยมไปยามไปนั่นไปนี่ เขาไม่หวังผลอะไร ไม่มีหรอก เพราะว่าทุกคนต้องมีความเห็นแก่ตัวอยู่แล้วทุกคน เราก็เคยพูดอยู่ นะใช่ไหมคุณโยมนั่นแหละ ถ้าทุกคนไม่มีความเห็นแก่ตัวนั้นคือจะไม่แพง ไม่แพงคือไม่หวง ไม่หวงใดๆทั้งสิ้นเลยคือ ให้หมดให้หมด คนคนนั้นจะอายุอายุจะเยอะมากแล้ว บอกง่ายๆคนชราภาพผู้สูงวัย พอเริ่มจะทำอะไรไม่ได้เริ่มปลงแล้วปลงในที่นี้หมายถึงว่าปล่อยวาง เริ่มเดินหน้าเข้าวัดแล้ว เลื่อนเดินหน้าเข้าวัดแล้วนะ แล้วก็ทำคุณงามความดีความอยากได้อยากมีไม่มีอีกแล้ว บ่อยากได้เงินหรอกเฮ็ดไปเพื่อคลายเครียด เนี่ยทำ YouTube เนี่ยได้มีเพื่อนคุยเฉยๆรายได้ไม่เยอะหรอกคุณโยม เราเก็บคลิปแต่ละคลิปบาทสองบาทเราเข้าไปดู คุณโยมมาดูทีละสี่สิบห้าสิบคนได้สองบาทสามบาท ก็ขอเจริญสุขเจริญพรจากคุณโยมพระคนคนละเกษตร